กูเกิล อันไหนถามดิจักรแหลนเจ็บไหม จักรแหลนเจ็บไหม เมื่อคืนไปตัดหน้ารถเขาเจ็บไหม เร็วๆอะไรล่ะอะไรล่ะ เอาอะไรไปเล่นล่ะ เอาอะไรไปเล่น จักรแหลนไม่เล่นด้วย จักรแหลนไม่เล่นด้วยครับ มาแล้วครับ มาตัวที่หนึ่งนะครับ จักรแหลนเป็นไงลูก หืม ขาหน้าเป็นอะไรหรือเปล่า เกินอย่าทำน้อง เกินทำน้องเบาๆลูก จักรแหลนมันเจ็บอ้าวลูกหมี ลูกหมี ลูกหมีมาอยู่นี่เอง ทำน้องเบาๆเนี่ยจักรแหลนมันเจ็บเห็นไหม เกิลทำไมชอบกัด ครูเกิล หนูทำไมชอบกัด หืม เป็นอะไร ชอบกัดนี่เป็นอะไร เป็นอะไร หืม ชอบกัดจักรแหลนเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรครับ กัดจักรแหลนทำไม กัดจักรแหลนทำไมคะ หืม นอนแบบนี้ไม่เอาค่ะไม่หล่อค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่ใช่ไม่ถ่ายทอดสด หันมามองจักรแหลนดีกว่า นอนดีๆ เอาคู่นี้ตีกันคู่นี้ตีกัน คู่นี้ตีกันนะคะ เอาคู่นี้ตีกัน ลูกหมี หางฟูเลยนะเรา เปาเขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลย เอา มาลูกมา แล้ว เปาเปาไม่ได้ทำอะไรหนูเลย เปาเปามาลูกมา โบอย่าทำน้อง บอโบ โคเกิล ทำน้องนะอย่าทำน้องนะ น้องตบหน้าแหกเลยนะ ลูกหมีตบหน้าแหกเลยนะ ใช่ไหม หนูไปตบเป่าเป่าเขาทำไมลูก ไม่เอาอ่ะ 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 เข้าบ้านเลยเหรอ เข้าบ้านเลยเหรอ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยเหรอ เข้าบ้านปิดประตูแล้วนะ เข้าบ้านก็ปิดประตูแล้ว น้องเล็กไปลูกไป ไปน้องเล็กไปลูกไป โบ้กับเกิ้ลเนี่ยไม่รู้เรื่อง เอาอย่าไปทำจักรแหลนมันจักรแหลนมันเจ็บ จักรแหลนมันเจ็บเมื่อคืน ยัง คูเกิลนี่โบโบนี่ พูดไม่ฟังบอกว่าน้องเจ็บ น้องเจ็บน้องเจ็บ เจ็บเปล่า น่าจะเจ็บแหละไปทำรถเขาล้มตัวเองก็คงต้องล้มด้วยแหละ ตัดหน้าเขา ใช่ไหม ใช่ไหม Google ใช่ไหม Google เกิลครับ เกิลครับ อาครับ กูเกิลครับ ดูน้องดิ ดูจักรแลนดิ ดูจักรแลนดิ เอาอะไรเล่นอีกอะเอาอะไรเล่นเอาอะไรเล่นเอาอะไรเล่นลูก อะไรเล่นลูก อะไรเล่นลูก ไปดูน้องดิ น้องเจ็บเนี่ยโบโบก็เจ็บ โบโบที่ขาก็เป็นแผลเลือดเต็มเลย ไปกวดรถเขาเปล่า เดี๋ยวคืนนี้ต้องซุ่ม คืนนี้ต้องซุ่มแล้ว เกิน หมายความว่าไงอ่ะ หืม หมายความว่าไง หมายความว่าไง เอาไอ้นี่มาเล่นอย่างเงี้ยทำเงี้ย หืม หมายความว่าไง หนูทำหรือไม่ทำ เมื่อคืนอะ ทำไหม หืม เมื่อคืนน่ะวิ่งชนไอ้รถกับเขาไหม วิ่งชนรถกับจักรแหลนไหม ตอบมา ครูเกิล ตอบมา อย่าทำน้องนะ ทำน้องนะ หืม อย่าทำน้องนะโอ้ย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  เอา หงายท้องหงายไส้กัน เอา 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 เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันครับ เอาอะไรไว้ที่หัว เอาเชือกไว้ที่หัวทำไม ถามว่าเมื่อคืนเนี้ย ไปวิ่งตัดหน้ารถเขามาเปล่า หืม ไปหรือเปล่า ครูเกิล ครูเกิล ไอเกิล ได้ยินไหมเรียกเนี่ย เกิลหนึ่งเกิลสองเกิลสาม เกิลสี่ ไม่เมีย ทำไปดูทำดูทำดูทำ นอนให้มันดีๆ นอนให้มันดีๆ เออ เอา นอนดีๆนอนดีๆได้ไหม นอนดีๆได้ไหม ไม่ต้องไปนะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเลยแม่ตีนะ ไม่ต้องไป ไปโดนไม้อะไปโดนไม้ ไปโดนไม้ เอามือมา นี่ นี่นี่นี่ดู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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยคุณแจหล่น คุณแจหล่น อุ้ย น้องมาน้องกระต่ายมา น้องมาเห็นไหม น้องมาเยอะแยะเลยไปแล้ว บ้านแตก ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ออกไปถนนข้างนอกกันหมดแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ